สวัสดีครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมเพิ่งออกไปทำงานข้างนอกมานะครับ ก็ได้เจอกับน้องเทรนเนอร์ท่านหนึ่งนะครับ ก็มาถามผมแล้วกันว่าพี่ชินครับ คือตอนนี้ยุคนี้นะครับ เอาเป็นว่าปี สองพันยี่สิบ แล้วเฮ้ยยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับหมื่นปีนะสองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ตอนนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ที่ถ้าเกิดใครอยู่ในยุคนี้นะครับ เผื่ออีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้ามีคนคลิกเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ มีปัญหาหนึ่งคือโควิดนะครับพอเกิดปัญหาโควิดปุ๊บแน่นอนครับ ธุรกิจฟิตเนสตอนนี้ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะเนื่องจากอาจจะโดนสั่งปิดฟิตเนสอะไรบ้างนะครับ น้องท่านนี้ก็เลยถามผมว่าพี่ชินครับ ผมจะเพิ่มยอดลูก train ของผมยังไง หรือจะมีคนมา train กับผมจะ train ออนไลน์จะ train ที่ไหนก็ตามตามคอนโดหรืออะไรเนี้ยอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่ว่าเขาอยากจะเพิ่มยอดลูก train ของเขายังไง ก็เลยเป็นหัวข้อวันนี้นะครับวิธีการเพิ่มยอดให้กับเทรนเนอร์ผมก็เลยถามกลับนะครับว่ามีอยู่สองอย่างที่อยากจะฝากให้น้องเขาคิดก็คือ ถ้าผมถามว่าชอบจริง ๆ หรือเปล่า ชอบการ train จริง ๆ หรือเปล่า การ train ที่เป็นการ train ลูกค้าจริง ๆ เราได้แบบอสอนเขาปรับท่าแก้ฟอร์มอะไรต่างๆนะครับ ยืนประกบเขาคุยกับเขาเพื่อให้เขาไปสู่เป้าหมาย ถ้าเราชอบกิจกรรมการ train ลูกค้าตรงนั้นนะครับ การคิดอย่างหนึ่งก็คือเราจะทำยังไงนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น สมมติว่าผมบอกว่าถ้ามีเทรนเนอร์สิบคนโอ้โหทุกคน abs six pack มาหมดเลยนะครับ เหมือนกันทุกคนหล่อเท่ดูดีมีความรู้มีใบจบมาทุกคนมี สิบ ใบ ยี่สิบ ใบ สามสิบ ใบ อะไรทำให้คุณต่างจากคนอื่น ถามตัวเองให้ได้นะครับ แล้วตอบให้ได้ชัดเจนว่าอะไรทำให้เราต่างจากคนอื่นทำไมเขาถึงต้องเลือกเราทำไมเขาถึงต้องกำเงินก้อนนั้นกับเวลาชั่วโมงนั้นมาให้คุณตอบให้ได้ครับ ถ้าตอบได้คุณก็ผ่านด่านแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะมีด่านต่อไปอีกว่าถ้าเขาจ่ายตังค์ให้คุณแล้วเรียบร้อยเนี่ยทำไมเขาถึงยังต้องอยู่กับคุณทำไมเขายังถึงไม่ไปหาคนอื่น ไม่ไปทดลองอะไรคนใหม่ทำไมเขาถึงเชื่อใจคุณ อันนั้นก็เป็น skill ต่อนะครับที่คุณต้องฝึกต่อเอง แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้ต่างจากคนอื่นนะครับ ก็คือการที่คุณมี skill เหล่านั้นเนี่ยที่จะดึงลูกค้าหรือถ่ายทอดวิชาของคุณนะครับให้เข้าใจง่ายๆ เพราะว่าจริงๆมีอย่างนึงก็คือ personal trainer เนี่ยถ้าลูกค้า สิบ คนเนี่ยคุณไม่สามารถใช้วิธีการสอนเดียวกันได้ทั้งหมด เขาถึงเรียก personal trainer เนี่ยมันเป็นส่วนบุคคลนะครับ แต่ละคนเนี่ยคุณจะรับมือยังไง มีวิธียังไง ซึ่งเป็นวิธีของคุณเอง ถ้าผมตอบถามข้อแรกว่าถ้าตัวคุณเนี่ยชอบการ train จริง ๆ แล้วก็ในยุคนี้อย่างเช่นที่บอกยุคโควิดนะครับ ถ้าเขาปิดยิมล่ะ คุณมีอะไรที่จะให้ลูก train ของคุณ เช่น คุณมีคู่มืออีบุ๊กให้เขาหรือเปล่า มีวิดีโอสอนเองที่บ้าน หรือคุณมี home gym แล้วลูกค้ามา train กับคุณที่บ้าน โดยที่ไม่ต้องกระทบกับปัญหาเรื่องโควิดหรือเปล่า ก็ตอบให้ได้ แต่ถ้าผมถามว่าคุณชอบจริงหรือเปล่า แล้วคุณคิดนะครับว่าเอ๊ะหรือเราไม่ได้ชอบการเป็นเทรนเนอร์จริงๆเราแค่อยากได้รายได้เพิ่มขึ้นในยุคที่มันมีโควิดมีปัญหาอะไรพวกนี้นะครับคือคือตังค์ไม่พอพูดตรงๆเราไม่ได้ชอบ train จริงๆนะครับผมก็จะแนะนำให้คุณไปหาธุรกิจอย่างอื่นทำยุคนี้ง่ายมากนะครับถ้าเรามีมือถือเนี่ยแค่เครื่องเดียวคุณก็สามารถที่จะเปิดร้านเปิดแบรนด์ของคุณได้แล้วนะครับทำให้คุณเป็นที่รู้จักขายตัวเองขาย skill ต่างๆเริ่มจากง่ายๆเลยก็คือดูก่อนนะครับว่าที่บ้านเราเนี่ยหรือว่าป้าม้าเราแล้วกันนะครับเขาทำอะไรอยู่บ้างแล้วเราสามารถที่จะต่อยอดอะไรกับธุรกิจป้าม้าได้เช่นว่าป้าม้าขายสมมุติ หมูปิ้งนะครับหมูปิ้งมันเป็นแผงอยู่หมูปิ้งอยู่เนี่ยคุณทำไงลองติดแบรนด์สิลองติดแบรนด์อย่างเช่นคุณชื่อ เอ็ม สมมุติ เอ็ม หมูปิ้งหมูปิ้ง clean หมูปิ้งอะไรก็ได้นะครับไปเปิดร้านใน Shopee คุณหมักหมูปิ้งห้าร้อยกรัมหนึ่งกิโลแบ่งขายมันก็ทำได้แล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งซึ่งต่อยอดจากธุรกิจที่บ้านได้หรือถ้าเกิดตัวคุณเองมี skill อื่นเช่นพูดภาษาอังกฤษได้พูดภาษาจีนได้ลองรับแปลเอกสารดูไหมอะไรที่มันไม่ได้กระทบกับงาน train งานหลักของคุณที่คุณสามารถทำได้ในเวลาว่างของคุณนะครับพวกนี้สามารถต่อยอดเป็นรายได้ทั้งหมดชอบวาดรูปลองวาดรูปทำคอนเทนต์เปิดเพจทำเรื่อยๆนะครับสักพักเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาติดต่อขอซื้อลายเส้นเองถ้าคุณฝีมือดีจริงๆขอซื้อไปทำสติ๊กเกอร์ไลน์ขอซื้อไปทำกรอบรูปพวกนี้เป็น skill ที่มันมันอยู่ในตัวคุณเองนะครับคุณอาจจะต้องลองต่างๆสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับหลายๆอย่างที่ชอบที่ไม่ชอบอันไหนไม่ชอบก็ตัดออกไปอันไหนชอบก็เก็บไว้ถ้าฝึกแล้วมันไปได้ดีขึ้นอันนั้นก็คือสิ่งที่เป็น skill อื่นของคุณมนุษย์นะครับมีความสามารถในการเรียนรู้มากมายเราอย่าพยายามจำกัดกรอบตัวเองว่าผมชอบฟิตเนสผมเป็นได้แต่เทรนเนอร์อย่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับมันเหมือนลดคุณค่าความเป็นมนุษย์ลงไปหน่อยเราเราต้องทำอะไรได้มากกว่านั้นแตกต่างได้มากกว่านั้นนะครับรายได้มันมาได้หลายทางเสกเงินจากอากาศเนี่ยมันทำได้นะครับส่วนตัวผมชอบเสื้อผ้าผมชอบการออกแบบดีไซน์ของอะไรพวกนี้นะครับผมก็นำมาลงกับแฟชั่นแล้วก็ mix ความเป็นฟิตเนสเข้าไปด้วยกันก็ทำได้นะครับผมก็เป็นตัวอย่างจริงใครมีปัญหามีอยากจะปรึกษานะครับก็สามารถทักผมมาได้ทาง Instagram ได้เลยคุยกับผมได้เลยนัดวันคุยยังได้เลยนะครับผมยินดีให้ปรึกษาฟรีลองคิดดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเทรนเนอร์แล้วก็อยู่ในวงการฟิตเนสนะครับชอบจริงๆหรือเปล่ามี skill อะไรอื่นหรือเปล่าที่คุณสามารถทำได้แล้วก็พัฒนาต่อยอดได้นะครับเพื่อที่จะเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ในอนาคตนะครับใครชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ฝากติดตามกด subscribe อย่างมีอะไรแนะนำก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับเจอกันครับ